อันนี้เป็นเรื่องที่น่าเศร้ามาก วังเวียงเนี่ยเป็นสถานที่ท่องเที่ยวแห่งหนึ่งที่เป็นที่นิยมมากนะคะ คนไทยก็นิยมไปเที่ยววังเวียงกันเยอะ แล้วก็คนต่างชาติฝรั่งบางค่าก็ชอบมาก เพราะว่าเป็นสถานที่ที่มันแบบมีความเป็นธรรมชาติสูงมากนะคะ ฝรั่งก็ชอบ แล้วก็เรื่องวัฒนธรรมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่ามันมีข่าวเศร้า เพราะตอนนี้มีการรายงานว่ามีนักท่องเที่ยวต่างชาติเสียชีวิตแล้ว 4 คนด้วยกันค่ะ สงสัยว่าการเสียชีวิตเนี่ยเกิดจากการที่เขาไปกินเหล้าเถื่อน แล้วในเหล้านั้นมันก็มีพวกเมทานอลอะค่ะนะคะที่ผสมอยู่ในเหล้าเนี่ยมันก็เลยทำให้เกิดผลกระทบกับร่างกายนะคะ โดยตอนนี้มีรายงานว่ามีนักท่องเที่ยวหลายๆชาติเลยค่ะ มีคนเดนมาร์ก2คน มีคนอเมริกัน1คน แล้วก็มีคนออสเตรเลียด้วยนะคะโดยหลังจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนายกรัฐมนตรีแอนโทนี อัลบาเนซีของออสเตรเลียก็ได้กล่าวว่าผู้เสียชีวิตรายล่าสุดนั้นเป็นหญิงสาวชาวออสเตรเลียค่ะ แล้วก็เพื่อนของเธออีกคนนึงก็อยู่ระหว่างการรักษาตัวด้วยนะคะ ขณะที่ผู้ที่เสียชีวิตเนี่ยก็มีชาวเดนมาร์ก2คน มีชาวอเมริกัน1คนก็เสียชีวิตเช่นเดียวกัน หลังจากสื่อรายงานว่านักท่องเที่ยวเหล่านี้ออกเที่ยวกลางคืนในเมืองวังเวียงค่ะ แล้วก็ดื่มแอลกอฮอล์ที่อาจจะมีสารปนเปื้อน สื่ออังกฤษและก็ออสเตรเลียระบุว่ากลุ่มนักท่องเที่ยวนี้ประมาณ 12 คน ล้มป่วยลงนะคะ หลังจากที่ออกเดินทางไปท่องเที่ยวในช่วงกลางคืนนะคะ ผู้นำออสเตรเลียได้แถลงต่อรัฐสภาแสดงความเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในการเสียชีวิตของบีอันกาโจนส์ค่ะ ขณะที่เพื่อนของเธอ อีกหนึ่งคนชื่อว่าฮอลลี่โบสก็อยู่ระหว่างการรักษาตัวที่โรงพยาบาลในกรุงเทพก็คือย้ายตัวจากที่สปป.ลาวเข้ามารักษาตัวในบ้านเรานะคะขณะที่กระทรวงการต่างประเทศของเดนมาร์กก็ระบุในคำแถลงว่ามีชาวเดนมาร์ก2คนเสียชีวิตในลาวด้วยแต่ก็ไม่ได้มีการให้ข้อมูลอื่นๆเพิ่มเติมค่ะผู้จัดการชาวเวียดนามของโรงแรม นาน่าแบ็คแพคเกอร์สโฮสเทลในวังเวียงนะคะที่สื่อออสเตรเลียขออภัยสื่อออสเตรเลียระบุว่าหญิงสาวชาวออสเตรเลีย2คนอาศัยอยู่เนี่ยถูกควบคุมตัวเพื่อสอบปากคำค่ะตามการเปิดเผยของตำรวจท่องเที่ยวลาวนะคะแต่ก็ยังไม่ได้มีการตั้งข้อหาแล้วก็ตำรวจยังคงสืบสวนต่อไป คงจะมีการสืบสวนกันนะคะว่าไปดื่มเหล้าอะไรกันที่ไหนถ้าหากว่าสันนิษฐานว่าตายจากการที่ได้รับ เมทานอลนะคะได้รับพิษจากเมทานอลเนี่ยคงจะต้องสืบกันต่อว่าไปกินเหล้าจากที่ไหนมาเหล้านี้ถูกต้องตามกฎหมายไหมเป็นเหล้าเถื่อนไหมเนี่ยก็ต้องดำเนินการตามกฎหมายต่อไปนะคะขณะที่กระทรวงการต่างประเทศของสหรัฐก็ยืนยันการเสียชีวิตของพลเมืองสหรัฐรายหนึ่งที่วังเวียงค่ะและก็ระบุว่ากำลังติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดและให้ความช่วยเหลือ นะคะแต่ว่าก็ยังไม่ได้มีการระบุรายละเอียดอะไรมากนักสถานทูตนิวซีแลนด์ในกรุงเทพเองก็กล่าวว่าได้รับการติดต่อจากพลเมืองรายหนึ่งที่เขาไม่สบายและอาจจะเป็นเหยื่อของพิษเมทานอลในสปป.ลาวด้วยเช่นเดียวกันนะคะ วังเวียงเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ยอดฮิตมากค่ะในอาเซียนนะคะคือนอกจากเขามาเที่ยวประเทศไทยแล้วเนี่ยวังเวียงก็เป็นพื้นที่เพราะว่ามันสามารถจะไปได้ไม่ยากมากนักเนี่ยนะคะแล้วก็ตอนนี้สปป.ลาวเองก็มีรายได้จากเรื่องของการท่องเที่ยวไม่น้อยลาวก็เปิดเมืองเปิดพื้นที่หลายจังหวัดหลายเมืองนะคะในการเปิดให้กับนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติได้เข้าไปเที่ยวกันเพื่อที่จะสร้างรายได้กับทางสปป.ลาวด้วยแล้วจริงๆแหละเมืองแห่งนี้เคยมีชื่อเสียงที่ไม่ค่อยดีมากนักนะคะเกี่ยวกับเรื่องของปาร์ตี้นะคะเวลาชาวต่างชาติไปก็จะมีปาร์ตี้และอาจจะไม่ทำสิ่งที่ไม่เหมาะไม่ควรหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็มีการปรับภาพลักษณ์ของเมืองให้กลายเป็นเมืองของการท่องเที่ยวในเชิงธรรมชาติในเชิงอนุรักษ์แต่ว่าอย่างไรก็ตาม สไตล์การท่องเที่ยวแบบนี้คือมันก็ต้องมีบ้างเนาะกับเรื่องของแบบ night life นะคะ hang out ตอนกลางคืนคือมันก็ต้องมีอะหลายๆที่บ้านเราก็มีเป็นการท่องเที่ยวในเชิงธรรมชาติแต่ว่าตอนกลางคืนมันก็มีอารมณ์ของความสนุกสนานด้วยเหมือนกันเพียงแต่ว่าปัญหาก็คือว่าไอ้สิ่งมึนเมาที่เอามากินกันมาดื่มกันเนี่ย มันอันตรายหรือเปล่ามันถูกต้องตามกฎหมายหรือไม่ซึ่งในบ้านเราก็เคยเจอปัญหาแบบนี้มาแล้วนะคะไอ้เหล้า เถื่อนอะยาดองอะที่ใส่ตัวเมทิลแอลกอฮอล์เข้าไปแล้วก็มีคนตายกันเยอะมากเลยเนี่ยนะคะในเขตกรุงเทพมหานครเนี่ย ก็เป็นข่าวดังอยู่พักนึงเหมือนกันแล้วก็ต้องระมัดระวังด้วยนะคะไปดื่มยาดองอะไรเนี่ยมันถูกกฎหมายหรือเปล่ามันปลอดภัยหรือเปล่าเพราะไม่มีทางรู้เลยว่าคนที่ผสมเนี่ยผสมอะไรลงไปให้บ้างนะอะไรที่มันกินเข้าไปในร่างกายนี่ต้องระมัดระวังนะคะต้องตรวจสอบให้ดีนะคะอันนี้ก็ เป็นความคืบหน้าซึ่งไม่รู้ว่าจะมีคนที่จะเสียชีวิตเพิ่มเติม จากเหตุการณ์นี้หรือไม่